ฟังเรื่องลึกลับทางการแพทย์กันมาหลายเรื่องแล้ว คราวนี้มาฟังเรื่องลึกลับ ของฟากฝั่งฝรั่งกันบ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องลึกลับมากว่า 30 ปี มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของ เรื่องลึกลับทางการแพทย์ที่ยากจะอธิบายนะครับนะ หลายท่านบอกว่าหมอเอาดีทางด้านนี้เถอะ <laughs> คือจะบอกว่าจริงๆนะเรื่องลึกลับพวกนี้เนี่ย ล่อหลอกให้คนเข้ามาในช anel นั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือว่า หลักๆนะยังให้ความรู้ทางด้านการแพทย์นะครับ ที่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่นะ คราวนี้ เรามาฟังเรื่องลึกลับของฟากฝั่งฝรั่งกันบ้างนะฝรั่งเขาก็มีเรื่องลึกลับเนาะ ชื่อเรื่องเลยนะเขาบอกว่า Gloria Ramirez นะ The Women นะ Call the Toxic Lady เรื่องราวเริ่มอย่างไรนะเขาบอกนี่ remain a unsolved medical case นะ remain an unsolved medical case ยังแก้ ปริศนาไม่ออก แต่จริงๆแล้วหมอว่า จริงๆเขาบอกว่าตอนนี้แก้ปริศนาออกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเฉลยกัน กอเรีย ลามิเลสเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงอายุ 31 ปีนะครับ อาศัยอยู่ที่ Riverside California USA นะ แกป่วยด้วยเป็นโรค มะเร็งปากมดลูกชนิดเขาเรียกว่าลุกลามก็แล้วกัน advanced แล้วนะ ก็ถูกเข็นมาที่ห้องฉุกเฉินนะที่โรงพยาบาลนะครับนะ Riverside นะ ตอนประมาณสัก 20:15 น.เดือนกุมภาพันธ์ปี 1994 เกือบ 30 ปีมาแล้ว 29 ปีแล้วนะ ปรากฏว่าเขาเข็นมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ย paramedic ไปรับนะบุคลากรทางการแพทย์ไปรับแล้วก็บอกว่ามีภาวะหัวใจเต้นเร็ว หายใจเต้นเร็วก็หายใจเนี่ยเป็นลักษณะ Cheyne-Stokes respiratory มันเป็นยังไง ลักษณะ Cheyne-Stokes respiratory คือหายใจอย่างนี้คือ หายใจถี่เริ่มถี่แรงขึ้น แล้วก็เบาลงแล้วก็หยุดหายใจไป แล้วก็ค่อยๆหายใจเร็วขึ้น แรงขึ้นเบาลงแล้วก็หยุดหายใจไป ซึ่งลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ส่วนใหญ่แล้วเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว นะคนนี้หัวใจเต้นเร็วใช่ไหมแล้วก็มีภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่ด้วยหายใจผิดปกติ น้ำท่วมปอดหรือเปล่านะ ปรากฏว่า พอมาที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาบอกว่ากอเรียลามิเรสเนี่ยก็ ดิ้นไปมาเลยดิ้นไปมาเลยเอาไม่อยู่ หมอเขาเลยฉีดไอยาไดซิแปมทั้งหลายนะครับนะ ทั้งแอตติแวนทั้งไดซิแปมทั้งแวเลียม ปรากฏฉีดเข้าไป3อย่าง ก็เริ่มสงบลง แต่พอสงบลงแล้วอ่ะหัวใจดันหยุดเต้นด้วยคือจริงๆหมอก็แปลกใจตรงนี้นะว่าทำไมต้องฉีดยา3ตัวนี้นึกออกปะ เพราะว่ายา3ตัวเนี้ยมันมักไปกดการหายใจโดยปกติคนไข้ที่มีอาการลักษณะเนี้ยเราไม่น่าฉีดกันแต่ใน medical record เขียนว่ามีการฉีดยา3ตัวนี้ยา3ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า คราวนี้พอหัวใจหยุดเต้นหมอเขาก็เริ่มทำ defibrillation ก็คือเอาไฟมากระตุ้นมาช็อตไฟปุ๊บนะปรากฏว่าระหว่างที่เริ่มช็อตไฟอยู่อะ คนที่ยืนช่วยอยู่ปกติมันก็เป็นทีมแพทย์ที่ช่วยใช่ป่ะเริ่มสังเกตว่าตัวกอเรียลามิเลสเนี่ย มันเขาเรียกไงผิวหนังอะมันวาวขึ้นใช้คำว่า oily sheen วาวขึ้นทั้งตัวเลย คนก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น สักพักหนึ่งก็มีกลิ่นคล้ายๆกับ garlic เนี่ยกลิ่นกระเทียมลอยออกมาจากปากของกอเรียลามิเลส หลังจากกระตุ้นไฟฟ้านะ defibrillation ปุ๊บผิวหนังเปลี่ยนเลยเริ่มเป็นสีมันวาวแล้วก็มีกลิ่นกระเทียมลอยออกมาจากปาก แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ ในระหว่างเดียวกันนะคุณจูเลียเนี่ย ซึ่งเป็นแพทย์ประจำบ้านตอนนั้นเนี่ยก็ทำการเจาะเลือดพอเขา ช็อตไฟใช่ไหมก็จะมีช่วงว่างนะก็เจาะเลือดเพื่อไปตรวจ แกก็สังเกตว่าเลือดที่แกเจาะออกมาเนี่ย มันมีลักษณะคล้ายๆกับเศษอะไรสักอย่างหนึ่งสีเหลืองน้ำตาล ไม่ได้เป็นสีแดงสีเหลืองน้ำตาลลอยอยู่ในเลือดแกก็ทำหน้าสงสัยอย่างนั้นแหละ ปกติเลือดคนเรามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะทำไมเลือดของคุณกอเลียสเป็นแบบนี้เนี่ย ต่อไป สักพักหนึ่ง เริ่มมีพยาบาลเป็นลม เริ่มมีพยาบาลเป็นลม จากนั้นเนี่ยคนอื่นๆก็เริ่มเป็นลมตัวคุณหมอที่เป็นคนเจาะเลือดก็เริ่มเวียนศีรษะ ออกไปนั่งพักข้างนอกแล้วก็เป็นลมไป เป็นลมกระจัดกระจายในระหว่างที่ช่วย คุณกอเลียอยู่ ก็เกิดการโกลาหลขึ้นสิหมอคนที่ช่วยอยู่อยู่ดีๆเป็นลม พยาบาลที่ช่วยอยู่อยู่ดีๆเป็นลมต้องไปตามพยาบาลข้างนอกมาเข็นออกไป พยาบาลที่เข้ามาในห้อง ก็เริ่มเป็นลมลงไปอีก เหตุการณ์นี้นี่เกิดเป็นลักษณะแบบ การเป็นลม หมดสติเนี่ย เขาบอกว่าสตาฟในนั้นเนี่ยมี37คนนะทั้งโรงพยาบาล คนเป็นลมเนี่ยจากการที่เข้าไปในห้องเพื่อที่จะช่วยสตาฟคนอื่นๆที่กำลังช่วยเหลือกอเลียอยู่เนี่ย เป็นลมกว่า27คน โกลาหลเลยเขาต้องเข็นออกมาที่ นอก โรงนะออกมานอกโรงพยาบาลมาที่หน้าโรงพยาบาล เพื่อที่จะช่วย บางคนหลังจากที่ถูกเข็นออกมาแล้วเนี่ยหลังจากเป็นลมก็ฟื้นกลับเป็นปกติแต่บางคนบอกว่าอาการรุนแรงโดยเฉพาะคุณหมอคนที่เจาะเลือดกับพยาบาลที่เป็นลมคนแรกเนี่ย ต้องไป ICU ต่อเลย มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นถึงได้มีความโกลาหลวุ่นวายคนที่เข้าไปในห้องเพื่อที่จะช่วยคุณกอเลียเป็นลมล้มระเนระนาดกันหมด แปลกไหม มาฟังต่อ ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าแต่มันมีคนอื่นที่ พยายามเข้าไปช่วยและไม่มีผลกระทบใดๆมีประมาณ 4-5 คน ก็ช่วยพยายามปั๊มช่วยพยายาม defib คุณกอเรีย ปรากฏว่า ช่วยชีวิตไม่ได้ เสียชีวิตหลังจากที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ย45 นาทีใช่ไหมแก admit ตอน 8:15 ใช่ไหมจริงๆก็30 นาทีด้วยซ้ำไปทั้งการทำปั๊มช่วยชีวิตแล้วก็ defibrillation ช็อตไฟฟ้า ปรากฏว่าเสียชีวิต เกิดอะไรขึ้นคราวนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ดีเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่า ตอนที่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นลมระเนระนาดแล้วต้องเข็นกันมาที่หน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาก็ตามหมอจากที่โรงพยาบาลอื่นมารับคนพวกนี้ออกไปรักษาด้วย คราวนี้ต้องมีการตรวจสอบอเมริกาต้องตรวจสอบแน่นอนเขาส่งทีม biohazard เข้ามาเลยบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเช็คก่อนเลยว่าในห้องฉุกเฉินที่ทำการช่วยเหลือคุณกอเลียเนี่ยมีแก๊สอะไรรั่วหรือเปล่า ถึงทำให้บุคลากรทางการแพทย์เป็นลม ปรากฏว่าเขาเช็คทั้งระบบ แก๊สท่อในห้องฉุกเฉินและระบบอากาศ air condition ของทั้งโรงพยาบาล ก็ไม่พบอะไรผิดปกติเลย แปลกไหม คราวนี้พวกบุคลากรทางการแพทย์ ที่ถูกช่วยเหลือออกไปก็ทำการตรวจเลือด ให้ออกซิเจนตรวจเลือด ว่า ในเลือดน่ะมีสารพิษอะไรตกค้างบ้างไหม ให้ทายว่าพบอะไรไหม ไม่พบอะไรเลยทุกคนปกติดี แต่ตอนเนี้ย เหลือเรื่องตอนตรวจศพของคุณกอเลียนะและตรวจเลือดของคุณกอเลียแต่แน่นอนว่าสถานที่ ปกติไม่มีแก๊สรั่ว เจาะเลือดบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นลมล้มระเนระนาดกว่า27คนทุกคนปกติ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ปรากฏว่า ทางการสหรัฐประกาศว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น mass hysteria หรือภาษาไทยเรียกว่าอุปทานหมู่ คุณคุ้นคำนี้ไหม อุปทานหมู่ อุปทานหมู่ให้นึกถึงตอนเวลาแบบ มีเด็กไปเข้าค่ายนะเข้าค่ายลูกเสือกันแล้วกันแล้วอยู่ดีมีเด็กคนหนึ่งผีเข้า เด็กคนอื่นๆเห็น ผีเข้าตาม กลายเป็นผีเข้าไปเกินครึ่งโรงเรียน เคยได้ยินใช่ไหมหรือ คนไปเขาเรียกว่าเข้าพิธี เขาเรียกว่าบวงสรวงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยู่ดีคนหนึ่งเริ่มมีอาการกระตุก มือไม้สั่น คราวนี้คนรอบๆกระตุกด้วย อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าอุปทานหมู่ ทางการสหรัฐบอกว่าที่เห็นเนี่ยเป็นอุปทานหมู่เพราะว่าคุณเห็นคนหนึ่งเป็นลมคุณก็เป็นลมตามพอคนเข้ามาช่วยอีกก็เป็นลมตามไปอีก เพราะตรวจดูแล้วทุกคนเนี่ย27คนเนี่ย ปกติดี มีแค่2คนเท่านั้นคือคนที่เป็นคนเป็นลมคนแรกที่บอกว่าได้กลิ่นกระเทียมออกมากับคุณหมอที่เป็นคนเจาะเลือด2คนนี้ จะต้องแอดมิดอยู่ ICU เป็น2อาทิตย์ คราวนี้เขาก็มาสัมภาษณ์คุณหมอคนที่เป็นคนเจาะเลือดนั่นแหละ โอ้คุณหมอคนที่จมเป็นคนเจาะเลือดบอกว่าเฮ้ย จะมาพูดว่าอุปทานหมู่ได้ไงจะมาบอกว่าพวกฉันเครียดแล้วก็มีภาวะอุปทานหมู่ฉันไม่ยอมรับเลยคุณหมอบอกว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะหลังจากที่ฉัน เจอสภาวะนี้ไปเนี่ย ฉันต้องนอน ICU อยู่2อาทิตย์นะแล้วก็มีปัญหาเรื่องตับอักเสบแล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อสะโพก หัวข้อสะโพกตายด้วย เอ้ยหัวเฮอร์นีก็คือหัวเข่านะไม่ใช่ข้อสะโพกนะตายด้วย เขาบอกว่าจะมาอธิบายว่าเป็นอุปทานหมู่ได้ไงเขาไม่เชื่อเด็ดขาด ไม่ยอมรับเลยและ2คนก็คือคุณพยาบาลที่เป็นลมคนแรกกับคุณหมอเนี่ยก็ป่วยเป็นลักษณะเดียวกันคือตับอักเสบ ฟังกันต่อคราวนี้ เราไปย้อนดูที่ผลอย่างที่บอกว่า ผลตรวจศพของคุณกอเรียเจออะไรไหม คำตอบคือ ปกติและก็ยืนยันว่าสาเหตุของคุณกอเรียที่เสียชีวิตเกิดจากไตวายด้วยซ้ำไป เกิดจากไตวายด้วยซ้ำไป คราวนี้ ทางโรงพยาบาลไม่รู้ทำไง เก็บเลือดไว้ใช่ไหมเก็บเลือดที่เจาะไว้เขาส่งเลือดไปที่ห้องแลบใหญ่เลย ห้องแลบใหญ่ของสหรัฐเพื่อตรวจดูว่าในเลือดของคุณกอเรียที่เขาบอกว่า มีเกล็ดสีเหลืองๆลอยอยู่ นะหรือเป็น particle ลอยอยู่ในเลือดมันคืออะไร เลือดของคุณกอเรียมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือเป็นพิษหรือเปล่า เพราะเกล็ดพวกนี้ มันไม่สามารถพบได้โดยปกติ เนี่ย ปรากฏว่าห้องแลบของอเมริกาทำการเจาะเลือดเอาผลเลือดไปตรวจ พบว่า มีสารชนิดหนึ่งที่ไม่ควรอยู่ในเลือดก็คือสารที่ชื่อว่าไดเมทิลซัลโฟออกไซด์ ไดเมทิลซัลโฟออกไซด์เนี่ยปกติใช้ในอุตสาหกรรมพวก เขาเรียกว่าไงล่ะ ขัดพวกไขมันอะไรพวกเนี้ย แต่เขาบอกว่า ฝรั่งเนี่ยเขาก็เอาไว้ทานได้นะคือเขาบอกว่ามันเป็นสารสกัดออร์แกนิกทานได้แล้วช่วยลดอาการปวด โดยเฉพาะอาการปวดข้อปวดเข่าเนี่ยมีขายกันเลยเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆน้ำมันอย่างเงี้ย แต่หมอไม่แนะนำให้กินนะ <laughs> คือฝรั่งเนี่ยเขาเวลาหาหมอราคาก็แพงใช่ไหม เขาก็พยายามหาอะไรที่มันแบบเป็นธรรมชาติบำบัดพยายามช่วยเหลือตัวเองอ่ะ home remedy แบบเนี้ย แต่คนไทยอย่างที่บอกหาหมอง่ายก็ไปหาหมอดีกว่า <laughs> ปรากฏว่ามันกินได้ด้วยนะมัน drink ได้ด้วยกินได้ด้วยเขาก็คาดเดาว่าคุณกอเรียเนี่ย เขาน่าจะกินยาตัวเนี้ยกินสารประกอบเนี้ย ไดเมทิลซัลโฟออกไซด์เนี่ย เพื่อลดอาการปวด สารนี้จึงไปอยู่ในเลือดได้ และสารนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงทำให้คนเป็นลมได้ มันเกี่ยวอะไรกันเพราะสารนี้ไว้แก้ปวดใช่ไหม ฝรั่งเขาเพิ่งมีคำอธิบาย เขาบอกว่าสารตัวนี้ เมื่อได้รับออกซิเจนนะมันจะเปลี่ยนเป็น ไดเมทิลซัลโฟน คือเป็น DMSO2 DMSO2 เนี่ยอย่างที่บอกว่าขณะที่มีการช่วยชีวิต คุณหมอเนี่ยเขาให้ออกซิเจนแมสใช่ไหมแล้วก็บีบบีบบีบ สารในเลือดจึงเปลี่ยนจาก DMSO เป็น DMSO2 คราวนี้พอมีการ เจาะเลือดไอ้ DMSO2 เนี่ย เวลาพอเอามาอยู่ที่อุณหภูมิห้อง มันจะเปลี่ยนกลายเป็นคริสตัลเป็นเกล็ดได้ คือถ้ามันอยู่ในเลือดเนี้ยอยู่ในเลือด DMSO นะมันเป็นของเหลวนะเป็นโซเวตนะเป็นน้ำแต่พอเป็น DMSO2 เนี่ยถ้าอุณหภูมิ สูงหรืออุณหภูมิในร่างกายเนี่ยมันก็ยังเป็นของเหลวแต่พอเอาออกมาอุณหภูมิห้องมันจะเย็นมันจะสามารถตกเป็นเกล็ดได้ ตามในภาพเลย และเขาบอกว่า กระบวนการสุดท้ายที่ทำให้ เกิด แก๊สพิษเกิดขึ้นคือ DMSO4 จาก O2 เป็น O4 เขาบอกว่าเกิดจากการที่คุณหมอเนี่ยทำการ defibrillation คือไปกระตุ้นไฟฟ้า ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงจาก DMSO2 เป็น DMSO4 ซึ่งเป็นแก๊สพิษ แต่ทั้งหมดเนี่ย คือสมมติฐานนะ ฝรั่งเขาทำได้แค่ถึงตอนที่ว่า DMSO2 เนี่ยเป็นเกล็ด บอกว่าอันเนี้ยคริสตัลอธิบายแล้วแต่ไม่สามารถทดลองว่า DMSO2 พอไปถูกกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น DMSO4 ซึ่งเป็นแก๊สพิษ <laughs> คราวนี้พอพูดถึงเรื่องเกล็ด เนี่ย เจาะเลือดออกมาแล้วมีเกล็ด นะหรือเจาะเลือดออกมาทำไมกลายเป็นเกล็ดสีขาวๆอันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังไม่ได้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวแต่เป็นประสบการณ์ที่เขาเล่าให้ฟัง เคยได้ยินคำว่าพระโลหิตธาตุไหม <laughs> แต่ที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าใครเคยฟังคุณหนุ่มคงกระพันเนี่ยที่หมอไปออกรายการ หมอเนี่ยจะไปทำงานโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งก็แล้วกันที่มักจะรับ พระภิกษุที่ท่านมีแบบคล้ายๆว่าอะไร มีธรรมะค่อนข้างสูงนะเราก็ไม่รู้ว่าเรียกอย่างไรนะ ก็ มีเคสคล้ายๆกันคือเจาะเลือดออกมา แล้วทิ้งเลือดเอาไว้แล้วอยู่ดีๆนะเลือดกลายเป็นพระธาตุ พระธาตุในที่นี้คือกลายเป็นหิน และเป็นหินสีแดง พระธาตุนั้นเนี่ยถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลที่หมอทำงานนั่นแหละ บนโรงพยาบาลที่หมอทำงานเนี่ยจะมีหอพระธาตุอยู่ ซึ่งไม่ใช่พระธาตุของพระองค์ใดองค์หนึ่งนะมีหลายองค์มากๆถ้าใครเชื่อเรื่องพระธาตุหรืออยากจะไปสักการะบูชาก็ search อินเทอร์เน็ตก็รู้แล้วล่ะนะแต่เดี๋ยวนี้เขา เรียกไงล่ะ เขาปรับปรุงห้องใหม่นะล่าสุดที่หมอไปเมื่อก่อน ห้องกว้างใหญ่เลยอ่ะแต่นี่เขาปรับปรุงห้องใหม่เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ สาระความรู้ดีๆนะครับนะจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียว ก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าสมมุติว่า นักวิทยาศาสตร์ของฝรั่งเนี่ยเขามาตรวจสอบมีเครื่องไม้เครื่องมือเขาเยอะแยะเนี่ย เขาอาจจะตรวจสอบพระธาตุได้แต่พระธาตุเนี่ยมีความแปลกอย่างหนึ่งนะคือถ้าเราทำบุญทำกุศล พระธาตุจะงอกขึ้นมาเอง หรือ เกิดขึ้นมาเอง เคยได้ยินใช่ไหมอ่ะจบตรงนี้ค่ะแค่นี้นะสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ